ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักนะฮะวันนี้ข้อสอบ ไม่ใช่ไปเลย <laughs> กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะรีเรนกันแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย อ่าวันนี้สี่นะคะก็จะมาเล่าประสบการณ์ในเรื่องคำว่าอย่าหาทำกันนะคะก็อย่าหาทำในที่นี้คืออะไรกันนะคะทุกคนอย่าเพิ่งงงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะคะว่าชื่อคลิปวันนี้คำว่าอย่าหาทำมันคืออะไรนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะคะอย่าหาทำค่ะไป โอเคเรียบร้อยแล้วจะลืมอัดคลิปเมื่อกี้ อ่ะยังไงก็ปั่นก่อนอืมเอาโคมาต้องมาจุกนะคะทุกคนเราต้องจุกเราจะไม่ปั่นเด็ดขาด ปั่นที่อ้าว โอ้โหมึงโดนเทอร์เรอร์เดี๋ยวมึงโดนทีเดียวล้มเลยนี่ ปู่โจเซฟเหรอ อะไรนี่โจเซฟอีกแล้วเหรอ นี่ก่อนหน้านี้นี่เออผมมีอะไรสารภาพมาผมมาคลิปอ่าผมไป แอบเล่นมาฮะทุกคนแอบแอบเล่นตัวจุกอ่ะนี่คือผมผมเจอโจเซฟสี่ตาติดเลยทุกคนนี่ตาติดสีแล้ว อะไรกันนี่เออโจเซฟบัฟอะไรกันทุกคนหรือว่าหรือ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 ว่าทำไมตรงนั้น โอ้โหตรงนั้นมันห้อง วี ไอ พี ไม่ใช่เหรอ อือหือแน่นอนจัวจัวร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นไรครับทุกคน เรามีปืน เรามีไทย เราจะไปโดยที่มันไม่รู้นี่ไงก็ภาพตายไปเลยโอ้โหแล้วอี quest เนี่ยมันจะมาบังหน้าจอฉันเยอะเกินไปไหมนี่ โอ้โหโอ้โหฉันต้องไปเปลี่ยน quest แล้ว อ่าเราอาจจะเจอมันหน้าปากซอยก็ได้เตรียมปืนให้พร้อมลั่นไกลเหนียวโอ้นั่นไงมาแล้วยิงไม่เอาไปแดกนี่ไงมึงเออ โอเคเราจะไปช่วยเพื่อนกูมาเลยอีแพท รอกูหน่อยนะเพื่อน กูมาแล้ว อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งไหลตุ้ยเดี๋ยวกูค่อยเข้าไปช่วยนะเพื่อนเดี๋ยวกูก็เข้าเข้าไปช่วยโลกปากตายโอเคไปไปไปอ้าว
ฉัน เหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงที่จะลุก
เอาอะไรอะไรอะไรโอ้ย กูสาวลงมาช่วยมึง เอฟ เค ใส่หน้ากูเฉยโอ้โหตายแล้วกูตาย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 นี่หลบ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 นี่แน่สเต็ปเอ้ยรู้จักไหมเออเดี๋ยวเจี๊ยกเลย <laughs> ไม่ได้เด็กกูหรอก ไม่ได้เด็กกูหรอกปูเอ้ยแบบนี้เออ นี่คือสเต็ป <laughs> สเต็ปกาทุกคนกาอือ โอ้โห แล้วทุกคนคิดนะเมื่อกี้ตั้งปืนตั้งไตโอ้โหโคตรเปลืองเลยทุกคน เออแล้วบาดเจ็บกูอีกเนาะ วิ่งไปปั่นเครื่องโน้นเนี่ยเสร็จดีกว่าเราอย่าไปยุ่งกับพวกมันเลยเออ นี่นี่แหละการทุกคนกาพฤติกรรมอย่าหาทำนะกะทุกคนเมื่อกี้อ่ะอ่ะแบบว่าเออผมช่วยแล้วมันน่าจะมีบ้งสักหนึ่งหนึ่งบ้งหนึ่งสองบ้งอ่ะทุกคน คือพอผมช่วยปุ๊บผมมีไทยอยู่แล้วผมบล็อกให้มันหนึ่งทีอ่ะยังยื้อเกมได้อยู่นะทุกคนนะเมื่อกี้ แต่มัน เอ เอฟ เค มันโดนเทอร์เรอร์เลยมันออกเกมไปเลยอะไรก็มาดีเอ้ยปะโถเอ้ยเสียทั้งปืนเสียทั้งไทยคุ้มกูไหมเนี่ย ไป พูดมากก็มันก็เอ่อเก็บปืนเก็บไทยขึ้นมาไม่ได้ก็ก็ก็ปั่นปั่นไปโอเครันจวนน่าจะจุกได้นานอยู่นะ หย่อนได้ไปหนึ่งทีแล้วเมื่อกี้สวยค่ะรันจวนสวยมากอ้าว โอ้กูไม่น่าพูดเลย อ่ะอย่างงั้นก็ทำหน้าที่ต่อไป คือทุกคนที่ผมบอกว่าผมจะมาจุกอ่ะ ไม่ใช่ว่าผมวิ่งไปหา hunter มันแบบให้มันเอาตีนมาถล่มหน้าผมนะไม่ใช่อย่างนั้น คือในที่นี้การจุกของผมคือ หากมันไม่ถึงขั้นที่ผมต้องจุกอ่ะ ผมจะไม่จุกคือ ผมจะไม่ไปไปวิ่งล่อตีนทันอ่ะ ผมจะปั่นอย่างเงี้ย ผมจะปั่นอยู่เรื่อยๆจนกว่าฮันจะมาหาผมเองนะฮะทุกคนถึงถึงผมจะจุกจริงจังเพราะผมไม่ได้เป็นสายจุกที่โหดอะไรขนาดนั้น ขอไปในเสียงรถด้วยนะฮะทุกคนฮะ โอเคเราปั่นเครื่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วปึ้งนั่นจนอย่าเพิ่งล้มนะ อ่ะ แล้วมีใครอยู่แถวนี้ไหมมายินฉันหน่อย ฉันกำลังจะตาย อ้าว โอ้โหรันจวนเหลือสองเครื่องแล้วเพื่อน แต่แต่อีอีไม้อีไม้ยังไม่เจ็บอีไม้ต้องต้องช่วยรันจวนได้ อีไม้ก่อยมึงมีไทยนะ น้องไม้ต้องมีไทยนะไม้อ่ะ แล้วก็ปั่นเครื่องนี้ใกล้ๆไปหน่อย เอ้ยตรงนี้มีกล่องนี่ อ่า เปิดกล่องก่อนขอให้ได้เข็มฉีดยาเนาะ ขอสิ่งที่เป็นประโยชน์เข็มฉีดยาขอเข็มฉีดยา ตอนนี้ฉันต้องการเข็ม ฉันต้องการเข็มอย่างมากเออถ่ายรูปอีกแล้ว เข็ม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 อ้าวถุงมือน้องนายอิฟเหรอเออเออก็ก็ก็ดีก็ดี อย่างน้อยก็ยื้อยื้อเวลาได้เอ่อครั้งหนึ่งนะ อ่าปั่นไปโอเคน้องไม้น้องไม้ น้องไม้ว่าไงน้องไม้โยโย่ยังยกอยู่ที่เก้าอี้อ่าช่วยเรียบร้อยแล้วโอเคอ้าว โอ้ ร่วงไปอีกแล้ว ไม่พรื้ไม่พรื้ทุกคนเราปั่นเอาเราปั่นนะฮะ รันจวนมันยังไม่เขวดสองน่าจะไม่ผิดโอเคเราจะปั่นต่อ ปั่นต่อไม่รอดแล้วอ้าว โอ้โหมึงเล่นอะไรกันเนี่ย โอ้โหมึงไปล้มอย่างนั้นเลยเด้อ และลีจันบอกตรงๆนะคะหากฉันไปตอนนี้คือตายสีแน่นอนค่ะ ฉันจะทำหน้าที่ของฉันให้ดีที่สุด จะทำหน้าที่ของฉันให้ดีอ้าวรันจวนบินแล้วโอ้โหขอโทษนะไม้ ฉันคงไปช่วยเธอไม่ได้แล้วล่ะ นี่นะคะทุกคนค่ะที่ดิฉันบอกไปตอนต้นคลิปว่าพฤติกรรมอย่าหาทำก็คืออย่างเช่นอีเพชรนะคะ อย่าไปหาทำนะคะอือหือ โอเคไหม ฉันจะจดจำนายฉันขอโทษนะไหมฉันไม่สามารถไปช่วยเธอได้ทั้งไทยทั้งปืน ทั้งโดนฟันคือดิฉันแค่โดนหันตดใส่ดิฉันก็ร่วงแล้วฉันบอกแค่นี้ โอเคฉันจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็แล้วกันไหม ฝากชีวิตไว้กับฉันเถอะฉันจะรอดไปได้นะไหม เออ ให้ตายสิ ปั่นไปตั้งหน้าตั้งตาปั่นไป ตอนนี้มัน ตอนนี้ก็เพราะว่ามันอยู่อ่าฟากโน้นเราอยู่ฟากนี้หากมันไม่ teleport มามันก็ไม่น่าจะไล่เราทันเมื่อกี้ผมวิ่งมาจากอ่าทาง ทางข้างหน้าอ่าข้างหน้าข้างหน้าเวทีนะฮะตรงตรงข้างหน้าตรงนั้นไม่มีหลุมแล้วก็ข้างสิงโตเมื่อกี้ก็ไม่มีหลุมแสดงว่าหลุมต้องอยู่ หน้าสะพานหน้าสะพานอ่าด้านขวามือแน่นอน เออ ติงเข้าไปมึงมาดิปูโจมึงกล้ามาไหมล่ะถ้ามึงมากูจะช่วยอีกไหม มึงมาไหม เนี่ยผมคิดว่าหลุมมันน่าจะอยู่ตรงนี้นะฮะ <coughs> หากหลุมไม่อยู่ตรงนี้ก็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 อยู่ฝั่งนู้น <laughs> ก็ช่างช่างมันเถอะ โอเคไม่น่าจะสุกขิดแล้วนะฮะ โอเคเรา หลุมอยู่ตรงนี้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนี่ไงโอ้โหคำนวณไม่เคยผิดพลาดคำนวณไม่เคยผิดพลาดนี่ทุกคนเออ โอ้โหเสียงหัวใจมาเสียงหัวใจมาเสียงหัวใจมากูไปแล้วกูไปแล้วปู เออเพื่อนตายหมดเลย อีแบดกูเกลียดมึง